นี่คันเบ็ดยี่ห้อ Player นะครับ ยาว 7 ฟุตนะฮะ เวท 6-18 นะฮะ ชื่อรุ่นว่า LakePratol นะครับด้ามก๊อกนี่เป็นด้ามก๊อกแท้นะ ให้ไกด์ฟูจิมานะครับ 130 กรัมเป๊ะ ขวดจะไม่ลอยนะ ค่อยๆยกนะเพื่อน รอกตัวนี้ก็คือ Bearking นะฮะ มีลูกปืนให้9+1 นะครับ น้ำหนักรอกพร้อมแขน 208.5 กรัมนะเพื่อน เบาเลยเพื่อน spool เบามาก ดูการเรียงสายของรอกนะครับ balance ก็ใช้ได้นะเพื่อน balance เป็นเหยื่อยางนะเพื่อน เหยื่อยางทรงแบบนี้ผมโคตรชอบเลยนะเพื่อน สามารถเล่นได้ทั้ง Texas rig แล้วก็ drop shot rig นะเพื่อน มันคือเหมือนแมลงตัวอ่อนแมลงน้ำอ่ะ เหมือนตัวอ่อนแมงปออ่ะผมไม่เกี่ยวเหยื่อให้ดูนะไอตัวแมลงอันนี้นะ ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปแรกปี 2569 นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนกันมานะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยู่บ้านนะครับ มีความว้าวุ่นใจนะครับ อยากจะได้ชุดตกปลาสปินนิ่งนะครับ อยู่ดีๆก็อยากได้นะครับ ไม่มีชุดตกปลาสปินนิ่งในการตกปลาน้ำจืดเลยนะครับ ก็คือชุดที่มันตกปลาแม่น้ำได้นะครับ เป็นโจทย์สำหรับผมนะ เป็นชุดที่มันตกปลาแม่น้ำได้ ตกปลาช่อนได้ แล้วก็ตกปลากระพงแบบชุดที่มันค่อนข้างจะแข็งนะครับ ในคอนเซปต์ที่ว่าค้นคว้าหาของถูกและดีนะครับใน Shopee นะฮะ ก็มาได้อุปกรณ์จากจีนนะครับ คือปกติแล้วไม่ค่อยใช้อุปกรณ์จากจีนสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้จากของญี่ปุ่นนะฮะ ในปัจจุบันนี้นะครับ อุปกรณ์จากจีนนะครับ แล้วก็ค่ายต่างๆและประเทศต่างๆนะครับ โดยเฉพาะจีนดีกว่านะครับทำอุปกรณ์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ คือเป็นตัวเลือกให้สำหรับเด็กๆน้องๆ เพื่อนๆที่หัดตกปลารุ่นใหม่ๆ แล้วก็รุ่นเก่าๆก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะอุปกรณ์เขาค่อนข้างดีนะครับ ในคุณภาพนะครับ พัฒนาขึ้นเยอะเลย แล้วก็มาในวันนี้นะครับผมก็สั่งนะครับ ชุดอุปกรณ์มา1ชุดนะครับ ก็คือเป็นคันนี่นะครับ คันเบ็ดนะฮะนี่คันเบ็ดยี่ห้อ Player นะครับ ยาว 7 ฟุตนะฮะ เวท MH นะครับ MH นี่ก็คือเวทกลางค่อนข้างแข็งนะฮะ 6-18 นะฮะ ก็คือเล่นตั้งแต่ขนาด สาย 6 ปอนด์ 6 ปอนด์นี่ก็คือประมาณ PE 0.6 นะฮะ 18 นี่ก็ตีไปให้ผมให้เป็น PE 2 เลย แต่ต่ำกว่านั้นก็ได้นะ PE 1.5 อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ปราบ ซองเขาให้มาค่อนข้างดีนะเพื่อนซองดีเลย ใช้ได้เลย นี่ เป็นคัน 2 ท่อนนั้นเพื่อน 2 ท่อนต่อกลางนะครับเพื่อนๆเขามีชื่อรุ่นว่า LakePratol นะครับ Patrol ที่แปลว่าสำรวจLake แปลว่าทะเลสาบสำรวจทะเลสาบอะไรประมาณนี้ นี่ reel seat เขาสวยนะเพื่อนเนี่ย reel seat เนี่ยเป็นคาร์บอนนะครับสวยด้ามก๊อกนี่เป็นด้ามก๊อกแท้นะด้ามก๊อกแท้เลยไม้ก๊อกแท้แล้วก็ด้าม wooden นะครับมากับโลโก้ของเขานะ นั่นนะฮะ นั่นนะฮะสวยนะสวยนะ ไกด์นะครับให้ไกด์ฟูจิมานะครับ แต่ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นฟูจิ รุ่นอะไรนะครับหมายถึงว่าวัสดุอะไรนะแต่ก็เป็นฟูจิก็คือถือว่ามีมาตรฐานพอสมควรนะครับในคันที่ราคานี้ไม่แพงนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับคันนี้ผมซื้อมาในราคาแค่ ประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 นิดๆเอาไม่เกิน 1,100 นะครับสั่งตรงมาจากจีนนะฮะแต่ใช้เวลานานนิดนึงนะในการส่งก็ในส่วนของ ตัว blank นะครับ blank นะฮะเขา กล่าวว่านะครับเขากล่าวนะครับว่า เขาใช้ blank T 1100 ครับคือ T 1100 มันก็คือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับนี่ผมขออ่านข้อมูลนะจากโทเลนะครับก็คือเป็นเกรดพรีเมียมของคาร์บอนไฟเบอร์ที่ใช้ผลิตเฟรมจักรยานนะครับมีประสิทธิภาพสูงมีความแข็งแรงนะครับและน้ำหนักเบาเป็นส่วนผสมจากคาร์บอน T 1100 บวกกับ M40JB นะครับ M40JB คือรหัสเส้นใยคาร์บอนไฟเบอร์ประสิทธิภาพสูงนะฮะ จากบริษัทโทเลเช่นเดียวกันนะครับของญี่ปุ่น JB หมายถึงเส้นใยที่ไม่บิดเกลียวนะครับก็คือเขาถักลายนะครับเป็นถักลายอยู่ภายในเป็น blank ผักถักลายภายในนะไม่ได้ X คอร์ข้างนอกนะฮะ ซึ่งเป็น weight ที่ 6-18 ที่ค่อนข้างตึงนะเดี๋ยวผมจะมาเช็ค action ให้เพื่อนดูนะ68ที่มันตึงๆไอ้คันนี้นะเขาเคลมไว้ที่น้ำหนักที่130 กรัมนะเดี๋ยวผมไปชั่งอีกทีนึงบนโต๊ะให้ดูนะเดี๋ยวผม ชั่งว่ามันน้ำหนัก130 กรัมจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ action มันจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวผม test action ให้ดู ผมจะใช้ขวดน้ำนะเพื่อน ขวดน้ำขนาดเล็กนี่นะ นี่นะแล้วก็มีสายนะครับ PE ร้อยกับปลายไกด์ไว้นะแบบนี้นะครับขวดน้ำขนาดเล็กนะ มาดู action คันกันนะเพื่อน ผมจะค่อยๆยกนะครับเพื่อนค่อยๆยกนะนี่ดู action ตอนที่ ยังไม่ขวดยังไม่ลอยนะเพื่อนขวดยังไม่ลอยนะ ค่อยๆยกนะเพื่อน อันนี้คือ 6-18 นั่นเพื่อนนี่ดู action ดีนั่นเพื่อนดู action ดี โค้งสวยงามนั่นเพื่อน ในเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะดูแข็งไว้สักนิดนึงนะครับหมายถึงว่าตอนที่เราจับนะแต่เวลาเราสู้ปลาหรือเหยื่อที่เราตีออกไปนะครับเป็นพวกเหยื่อแบบเหยื่อปลั๊กดำลึกอะไรก็แล้วแต่นะครับเหยื่อกระดี่อะไรแบบนี้นะในการกอมันก็ ทำให้คันมันปลายคันนะมันไม่อ่อนยวบเกินไปนะผมเลือก weight นี้มาเพื่อเล่นเกมค่อนข้างหนักนะเพื่อน ซึ่งในคันยี่ห้อนี้เขามี weight ให้เราเลือกใช้หลาย weight นะ ตั้งแต่ weight 4 ขีด อะไร10 12อะไรแบบนี้นะเพื่อนความยาวก็แล้วแต่เพื่อนเลือกดูนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับว่าเผื่อเพื่อนสนใจนะคันที่มันไม่แพงนะผม จากการสัมผัสแล้วเนี่ย action ดีนะเพื่อนดูดิ ลอยนะยกลอยขวดน้ำขนาดเล็กอย่างนี้นะครับเพื่อนดูยกลอยได้เลย นี่ action ดีไหมโอเค Action ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนคันผมนี้ความรู้สึกว่าแข็งแรงนะครับเหนียวดีนะครับแข็งแรง เหนียวดี ก่อนที่จะไปในเรื่องรอกและเหยื่อนะครับวันนี้มีทั้งรอกและเหยื่อด้วยนะมาดู ชัดๆอีกทีนะครับคัน Player นะครับ Patrol นี่ดูเนี่ยผมชอบนะ เนี่ยลายสวยนะครับ นี่รีซีทเขานะตัวล็อก รอกนะครับนี่ คันนะครับ Player นะครับ ไกฟูจิต่อมาก็เป็น รอกนะครับรอกนะครับนี่มาดูรอกกันนะครับ รอกตัวนี้ก็คือ Bearking นะฮะยี่ห้อ Bearking นะครับจากจีนนะครับ เป็นแบรนด์จีนนะมา unbox ดูกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูรอบๆกล่องนะครับก็คือมีภาษาจีนนะเขียน รุ่นว่า Zeuss2 นะครับ Zeuss2 นี่ก็ภาษาอังกฤษ Zeuss2 ข้างใต้นี้ก็มี เขาเรียกว่าอะไร Product Information นะครับทั้งหลายแหล่นะก็คือ รายละเอียดของรุ่นนี้นะครับมี เบอร์อะไรบ้างนะครับก็คือรุ่นนี้มีเบอร์ 800 มีเบอร์ 1000S 2500S 2500S HG นะครับ HG ก็คือรอบสูงนะครับแล้วก็เบอร์ 3000S นะครับส่วนตัวผมเลือกวันนี้มานะครับผมเลือก เบอร์นี้มานะครับคือเบอร์ 3000S นะครับ ปุ๊บเปิดกล่อง unbox มานะครับก็ จะเจอกับนี่ก่อนเลยนะครับถุงรอกนะครับ ถุงรอก1ใบนะฮะ ถุงรอกให้มาค่อนข้างดีนะครับโอ้โห เนื้อกำมะหยี่นะครับเนียนนุ่ม นันนันหน้าสวย แล้วก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนอกจากนี่นะครับก็คือผลิต เขาเรียกว่าอะไรเป็น ไดอะแกรมนี่นะครับไดอะแกรม ก็คือเป็นแผนผังนะครับอุปกรณ์ต่างๆของเขานะครับ ซึ่งรุ่นนี้เขาบอกมานะครับว่า มีลูกปืนให้9บวก1นะครับก็คือ9บวก1ก็คือ9ตัวนะครับลูกปืน9ลูกนะครับบวก1ก็คือบวกที่ line roller อีก1ตัวนะครับเป็น10นั่นเองนะครับ มา unbox กันนะฮะ ปึ๊บ กล่องเขาก็เป็นเหมือนกับ die cut มาเป็นรูปทรงตัวรอกนะครับยัดลงไปอย่างนี้เลยนะฮะ ก็อุปกรณ์เสริมอีกข้างในที่เขาให้มาอีกตัวนึงก็คือแผ่น shim นะครับมีเท่านี้จริงๆแผ่น shim ก็คือไว้รอง spool นะฮะไว้แบบสมมติว่าสายกองบนหรือสายกองล่างแล้วก็ใช้ปรับเอานะครับว่า จะปรับแบบไหนนะครับก็คือหนุนให้ spool มัน balance นั่นเองนะฮะ แล้วก็มากับ แขนนะครับแขนนี่แขนชึบ แขนให้มาเป็นแขนเกลียวนะครับ แต่ไม่ใช่แขนเกลียวแบบเป็นบล็อกรูปแขนอย่างนี้นะ แขนเขาสามารถกระดุกกระดิกได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไว้ใส่อย่างนี้หรือเปล่า จะได้แบบ พับมาได้ง่ายๆสวยๆหรือไม่มันไม่เกี่ยววะจริงๆวางอย่างนี้ก็ได้ ยังไงวะวางอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้นะ อาจจะเป็น die cut ของเขานะ เพื่อที่จะได้ใส่กล่องมาหรือเปล่า แต่ก็เป็นแขนเกลียวนะครับ ก็มาดูก่อนที่จะใส่แขนนะครับ ข้างในก็มีลูกปืนเนี่ยเห็นเลยเห็นชัดๆนะครับ ลูกปืนมีแบริ่งนะครับ มันก็สามารถ สลับซ้ายขวาได้เหมือนกันนะนี่อุ้ย สลับซ้ายขวาได้อันนี้ก็แบริ่งเหมือนกัน แบริ่งนะครับ วัสดุโดยรวมนะครับโหเป็นรอกที่น้ำหนักดีมากเลยเพื่อนแบบหมายถึงว่าไม่หนักไม่เบาเกินไปนะครับ มันไม่ได้เบาแบบโหวงเหวงเกินไปนะครับ spool นี้ก็เขียนว่า Zeus นะครับ Zeus เบอร์ 3000S นะครับ ผมเลือกเบอร์ 3000S เพราะว่า ในการจุสายนะครับเขาบอกว่าสาย PE 1.5 ได้ 120 เมตรนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า ผมจะใส่สาย PE 1.2 นะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะ ก็คือเหมือนกับว่ารับไหวอะ เพราะว่า spinning เนี่ยใส่สายเล็กๆ มันจะดีนะครับ มันจะตีไกลนะฮะ แล้วก็ สายให้มันมีคุณภาพหน่อยนะ ผมก็กะเอามาใส่สายนะครับ YGK นะฮะ PE 1.2 นะครับ ซึ่งในการที่เขาเคลมว่าใส่สายได้1 PE 1.5 120 เมตร ผมเชื่อว่าผมใส่สาย PE 1.2 นะ มันจะพอดี 150 เมตรนะ ก็คือใส่ได้เต็มม้วนพอดีอ่ะ แล้วสาย PE 1.2 นี่ก็คือ ตามสเปคผมที่ผมอยากใช้เลย ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะเนี่ยสายของดี นะมาดูนะโรเตอร์เนี่ยแน่นหนามากเลยเพื่อน เรามาใส่แขนกันดูนะ ตรงนี้ก็เป็นลายสวยนะ คล้ายๆรอกญี่ปุ่น รอก D-Dog นะครับ D-Dog รุ่น L นะครับ LV LV คล้ายๆนะนี่หมุนลื่นนั้นเพื่อน หมุนลื่นนะ หมุนลื่นดีมากเลยอ่ะ ตรงนี้เขียน Bearking มิติรอกเนี่ยสวยๆ ถูกใจนะครับ คลิกเสียงอาจจะไม่ลั่นสักเท่าไหร่นะ ฟัง คลิกเสียงไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่นะครับสำหรับผมไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับกับคลิกเสียงลั่นไม่ลั่นนะครับ ขอให้เบรกมันออกดี smooth นะครับเดี๋ยวผม ใส่สายให้ดูอีกทีนึงนะเดี๋ยวดูตัวการเรียงสายของเฟืองเขาด้วยนะครับ เฟือง pinion เฟืองแกนชักนี่นะครับ ว่าเขาจะเรียงสายได้ดีแค่ไหน ในส่วนตัวตอนนี้นะครับ มาใหม่ๆ มันก็จะหนืดๆนิดนึงนะเพื่อนๆว่า จาระบียังแน่นอยู่นะครับ ใช้ไปเรื่อยๆนี้เดี๋ยวมันจะ เนียนเองนะครับเพื่อนๆมันจะเนียนเองนะครับ มาในส่วน ฝาเบรกนะครับ มีคลิกเสียงให้นะครับ คลิกนะครับ อาจจะเป็นคลิกที่ไม่ได้ปรับละเอียดนะครับ เหมือนรอกตัวแพงๆนะครับ ของญี่ปุ่นนะ แต่ผม คิดว่ามันก็โอเคนะครับเนี่ย ปรับได้ดีนะเพื่อนตัดปรับได้ดีพอสมควรเลยใช้ได้นะครับใช้ได้เดี๋ยวผมมาเฉลยราคาที่หลังให้ฟังนะครับว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับ แกะดูภายในกันก่อน หมายถึงภายในนี้นะ สปูล ฮึบฮึบ นี่ สปูลหวานเพื่อนโคตรเบาเลยเพื่อน โคตรเบาเลยเพื่อน สปูลเบามาก ฝานี่นะครับฝามีซีลยางให้นั้นเพื่อนเนี่ยซีลยางนั้นเพื่อนกันน้ำนะ เบื้องต้นถือว่าโอเคมากเลยนะ คลิกเสียงเป็นแบบใหม่แล้วเพื่อนท่อกรีดเสียงเป็นแบบนี้นะเพื่อนนี่ดู หมุนโอเคนะเพื่อนวัสดุไม่ขี้เหร่เลยนะเพื่อนในราคานี้ ตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคาตอนนั้นมันมีโค้ดลดนะซื้อมาในราคา 1,300 บาทเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ 1,300 บาทได้รอกตัวนี้มาโอ้โหถือว่าเป็นการเปิดใจที่คุ้มค่ามากนะครับคุ้มค่าเลยแหละ ถูกใจมากนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นนะครับว่ารุ่นนี้มันมีหลายเบอร์นะครับ เบอร์ต่างๆเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าอะไรคุณสมบัติ ในตัวรอกเนี่ยมันคือเหมือนกันนั้นเพื่อนต่างกันที่ spool นะแล้วก็มีตัวพิเศษ 2500 SHG ก็คือเป็นรอบสูงแค่นั้นเองนะครับรอกปกติของเขาก็คือ 5.6 นะประมาณเก็บสายธรรมดานะครับ 5.6 ผมชอบสปินในรอบปกติมากกว่าที่เป็นรอบสูงนะในการตกปลาแม่น้ำในการตกปลาช่อนนั้นเพื่อนรอบสูงเกินไปมันทำให้ผมเวลาตีไปแล้วกอสายนะเหยื่อมันจะเหินขึ้นมาเร็วมากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เวลากอปักดำลึกลิ้นยาวต่างๆนะมันจะทำให้ มันเอียงเสีย action นั้นเพื่อนเพราะรอบที่มันเก็บสูงเกินไปทำให้เหยื่อเนี่ยมันแบบ กลับมาไวเกินไป action ไม่ค่อยเนียนเล่นรอบธรรมดานะตกปลาช่อนตกปลาแม่น้ำเนี่ยรอบธรรมดาพอใช้มือหมุนให้มันเร็วขึ้นนิดนึงแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่ารอกตัวนี้หนักเท่าไหร่ ชั่งเซตเป็นศูนย์นะเพื่อน ลองดูนะครับว่าน้ำหนักรอกตัวนี้จะเท่าไหร่นะครับตามที่เขาเคลมหรือเปล่า น้ำหนักรอกพร้อมแขน 208.5 กรัมนะเพื่อน เขาบอกว่า เบอร์ นี่ เบอร์ 3000S นั่นเพื่อน เขาบอกว่าน้ำหนัก 210 กรัม แต่ผมชั่งได้ 208.5 นะครับ แสดงว่าน้ำหนักน้อยกว่าที่เขา ตั้งมานะครับ ก็คือบอกมานะฮะ 208.5 นั่นเพื่อน น้ำหนักดี น้ำหนักดีไหนๆก็ไหนๆแล้วมาลองชั่งคันเบ็ดดู ผมเซตเป็นศูนย์ก่อน เซตเป็นศูนย์ละ 130 กรัมเป๊ะโอ้โห ถือว่า ไม่หนักไม่เบา โอเคและแล้วนะครับผมก็พบข้อเสียนะครับของเจ้าตัวนี้จนได้นะครับรีวิวกันแบบไม่อวยนะก็คือ นอบนะครับเปลี่ยนไม่ได้นะครับมีรูให้ก็จริงนะแต่มันเป็นรูแบบหลอกๆนะครับเพื่อนๆไม่มีรูที่มันสามารถเปิดจุกแล้วก็เปลี่ยนน็อบได้นะ เห็นละเห็นถึงข้อเสียแล้วหนึ่งอย่างนะเพื่อน แต่ไม่เป็นไรนั่นเพื่อนรอกนี้มันก็ใช้สำหรับแบบมือใหม่หัดตกหรือ คนที่แบบอยากได้รอกคุณภาพที่มันดีๆนะเพื่อนดีๆในราคาที่มันไม่แพงนะ ผมให้ตัวนี้ยังถือว่าแลกกับการที่นอบเปลี่ยนไม่ได้ก็ยังโอเคอยู่นะเพื่อน รหัสเบอร์ C 3000 S นี่ก็ตัวไม่ใหญ่เลยไม่ใหญ่เลยจริงๆ ไม่ใหญ่เลย แลกกับการหมุนลื่นเนียนนะเดี๋ยวมาประกอบ กับคันให้ดูก่อน แทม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  แทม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  มีความสุขเพื่อนๆได้เด็กได้อุปกรณ์ใหม่นะเพื่อน เป็นกันไหม เวลาได้อุปกรณ์ใหม่แล้วแบบรู้สึก happy มีความสุขนะแฟนผมนี่แบบหมั่นไส้เลยนะ เวลาได้อุปกรณ์ใหม่ๆนี่ สวยปะผมว่าโอเคนะเพื่อนแจ่มเลย จัดว่าแจ่มเลยจัดว่าแจ่มเลย จัดว่าแจ่มเลย โดยครบทุกมิตินี่เป็นไงเป็นไงแล้วก็อีกส่วนประกอบหนึ่งที่ผมอยากเห็นนะครับเพื่อนๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเห็นไปด้วยกันนะคือการเรียงสายของรอกตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่สาย N แล้วก็มาดูการใส่สาย PE นะครับแล้วก็โหลดสายเข้ารอกแล้วก็มาดูการเรียงตัวของสาย ของรอกตัวนี้นะครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหน นี่นะสายนี้เบิกมาใหม่นะเพื่อน YGK นี่เป็นสายที่ คุณภาพ ไม่ต้องพูดถึงนะในความรู้สึกของผมคือ สายตัวจบอะ ถ้าจะแบบ ซื้อสายสักยี่ห้อหนึ่งเอาแบบ ใช้นานๆจบๆเลยผมให้ YGK อะ เป็นที่มั่นใจนั้นเพื่อน ในการเข้าปมเงื่อนนั้นเพื่อนปมเงื่อนใส่รอกนั้นเพื่อนนี่ผมสอนแบบนี้ดีกว่าเอ้ยไม่อย่าเรียกสอนเลยเรียกแนะนำนะเพื่อน ให้เอาเงื่อนมาอย่างนี้นะเนี่ยทำเป็นวงกลมนั้นเพื่อน เอาเป็นวงกลมอย่างนี้นะแล้วก็ เนี่ยตวัดลงไปอย่างนี้นะ เนี่ยแล้วก็พันกับสายเมนเอาไว้นั้นเพื่อน แล้วก็ร้อยเข้าไปเนี่ยหนึ่ง เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สักสามเที่ยวก็พอเพื่อนสามเที่ยวเนี่ย สามเที่ยวนะเพื่อนแล้วก็ดึงนะเพื่อนดึงเนี่ยมันก็จะเป็นบ่วงบาดนั้นเพื่อนสามารถเราใส่ เข้าไปในรอกได้เดี๋ยวใส่ให้ดูเอาสายเนี่ยนะเพื่อนที่เราทำเป็นห่วงเนี่ยใส่ไปในไกด์อย่างเงี้ยไกด์ตัวแรกนั้นเพื่อน แล้วก็ เปิด spool นั้นเพื่อนเปิด spool ทำเป็นห่วง กว้างหน่อยนะ2 ทบ 3 ทบก็ว่าไปนั่นเพื่อนอ่ะ2ก็ได้2ก็ได้อ่ะ เนี่ยแล้วก็ลูดนั้นเพื่อน ลูดสายเข้าไปเนี่ย ปุ๊บเงื่อนเข้าไปอย่างเงี้ยนะเพื่อน จัดระเบียบให้มันอยู่กลางๆหน่อย แล้วก็ปิดหน้ารอกปึ้งเข้าไปอย่างนี้ ปิดเบรกด้วยเตรียมโหลดสาย อ่ะเพื่อนมาดูการเรียงสายของรอกกันนะครับมันจะเรียงสายยังไงผมตอนนี้ผมใช้อุปกรณ์ช่วยในการ นี่นะครับเพื่อน โลนะครับ ในการเขาเรียกอะไรกรอสายอุปกรณ์ช่วยในการกรอสายครับก็ตั้งให้ไว้หนืดๆนิดนึงนะครับแล้วก็ปั่นเลยนั่นเพื่อน ดูการเรียงสายของรอกนะครับ เรียงใช้ได้นั้นเพื่อน ใช้ได้เลย balance ก็ใช้ได้นั้นเพื่อน balance spool เรียบร้อยนั้นเพื่อน นี่นะ PE 1.2 150 เมตรนะเต็มๆพอดีสวยๆเลยนะไม่ขาดไม่เกินนะเพื่อน กำลังดีมากเลยแบบเขาเรียกว่า ภาษาจีนบ้านผมเรียกกะปังเลยนะมีตัวเหน็บสายให้ด้วยนี่เสร็จเรียบร้อยนั่นเพื่อนดูสวยงามตามท้องเรื่องมานะครับเพื่อนนี่ PE 1.2 นะครับ150 เมตรสวยงามนะฮะคือการเลือกรอกตกปลานั้นเพื่อนให้เลือกจาก สายเบ็ดนะครับเพื่อนที่เพื่อนๆจะใช้นะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะใช้สายแบบ PE 2อะไรอย่างเงี้ยนั้นเพื่อนเพื่อนเลือกรอกที่มันจุสายที่มัน ถ้าเป็นยิ่งสปินนิ่งนะให้เลือกที่มันจุสาย PE 2ได้150 เมตรพอดีอะไรแบบนี้นะเราจะได้ไม่ต้องไปตัดเขานะครับสายส่วนใหญ่เขาจะมา100 เมตร150 เมตรนะสปินนิ่งเนี่ยมันตีได้ค่อนข้างไกลกว่า bait แน่นอนอยู่แล้วนะใส่สายเยอะๆไว้ก็ดีนะครับแล้วในการเลือก weight คันอีกเหมือนกันนั้นเพื่อนเลือก weight คันมันสัมพันธ์กันทุกอย่างนั้นเพื่อนคันรอกสายนะครับ ตัวรอกเนี่ยถ้าเราใช้เบอร์ใหญ่เกินไปแล้วมาใส่สายเล็กเนี่ยมันจะทำให้เราต้องหนุนนะหนุนแบบหนุนเอ็นภายในก่อนหรือเป็นอุปกรณ์ในการหนุนแล้วทำให้แบบเรา ต้องมาใส่สายอีกทีนึงอ่ะมัน body ตัวมันจะใหญ่ด้วยนั้นเพื่อนแบบรอกที่มันเบอร์ใหญ่ใส่สายใหญ่นะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นรหัส C เหมือนกันแต่ spool จะลึกเพราะนั้นเลือก สายเบ็ดกับรอกเนี่ยให้มันแบบ balance กันกับการที่เราจะใช้ สายเอ็นเบอร์อะไรนะแล้วก็ดูที่ diameter แล้วก็ดูที่ เขาเรียกว่าข้อมูลของรอกตัวนั้นๆนะว่าใส่สายอะไรได้ประมาณสักเท่าไหร่นะในส่วนต่อมานั้นเพื่อนที่ผมจัดมาพร้อมกันกับ รอกนะนี่เป็นเหยื่อยางนั่นเพื่อนเหยื่อยางทรงแบบนี้ผมโคตรชอบเลยนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน ดูตัวนี้ก่อนนี่ ตัวนี้มันเป็นปลายางนั้นเพื่อน ปลายางหางแหลม นี่ มันไม่ใช่แบบเป็นหางปลานั้นเพื่อนผมชอบแนวนี้เราสามารถสร้าง action เองได้นะ ไอเหยื่อตัวนี้ผมสามารถเล่นได้ทั้ง Texas rig แล้วก็ drop shot rig นะเพื่อน drop shot นี่ก็คือเหยื่อมันลอยนะเขาบอกว่าเหยื่อนี้เป็นเหยื่อ float นะเหยื่อลอยน้ำมันเวลาเราแขวนลอยไว้กลางน้ำแล้วก็ดกเนี่ย action มันจะพลิ้วมากเนี่ย action แบบเนี้ยพลิ้วชอบเลยเนื้อยางดีนะเนี่ยเนื้อยางดี นี่ยืดค่อนข้างยืดดีนะครับเพื่อนไม่ขาดง่ายนะไม่ขาดง่ายดูสีเกล็ด สีเกล็ดก็โอเคนะเนี่ยยืดใช้ได้เลยเพื่อนไม่มันนั่นเพื่อนไม่มัน ไม่มีน้ำมันเยอะสักเท่าไหร่ แล้วก็ต่อมาเป็นเหยื่อตัวนี้ เหยื่อที่ผมชอบนะเพื่อนที่ผมเคยบอกว่าผมชอบเหยื่อแนวแนวเนี้ยแมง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 ทั้งหลายแหล่นะไส้เดือนที่มันไม่มีหางปลาแมงแมง นี่ โอ้โหถูกใจจานยิ่งนักนะครับเพื่อนนี่ ถูกใจจานยิ่งนัก มันคือเหมือนแมลงตัวอ่อนแมลงน้ำอ่ะเหมือนตัวอ่อนแมงปออ่ะ เท่นะครับนี่ตัวบางๆนะ ผมลองเล่นแล้วตัวเนี้ยเหยื่อตัวเนี้ยผมลองเล่นแล้วนะครับแล้วผมบอกเทคนิคไว้อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆว่า ให้เกี่ยวจากด้านข้างนั้นเพื่อนเกี่ยวด้านข้างว่าตัวข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างแบนนะค่อนข้างแบน เนี่ยด้านข้างข้างบนเนี่ยค่อนข้างสลิมนะครับเราเกี่ยวด้านข้างเพราะว่ามันจะได้มีความกว้างของตัวเหยื่อแต่ผมเกี่ยวให้ดูดีกว่า เกี่ยวจาก ด้านข้างอย่างนี้เพื่อนๆจิกเข้าไปที่หัวนะเหมือนกับ Texas rig นั้นเพื่อนผมใช้ตัวเบ็ดเบอร์2นะครับเพื่อนๆเบอร์2นะ เหยื่อตัวนี้มันยางค่อนข้างจะนุ่มนิ่มนั้นเพื่อนนุ่มนิ่ม อาจจะแบบ ได้ปลาตัวหนึ่งอาจจะพินาศไป แต่ไม่เป็นไรนะขอให้โดนปลาไว้ก่อนนี่ อย่างเงี้ยนะเกี่ยวข้างๆเนี่ยแล้วก็วัดนะเพื่อนวัดจากตรงนี้นะอยู่หลังกล้องมันเอียงๆนะนี่ตรงนี้ดีกว่านี่ แล้วก็เก็บเหน็บนี่อย่างเงี้ยเป็นไง เหยื่อแมงจีนูนง้องแง้งเนี่ย นี่ได้อย่างเงี้ยเพื่อน แมงจีนูนง้องแง้ง นี่ นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนะ action เราก็เล่นมาอย่างเงี้ยกระดกกระดกกระดกเหมือนเพื่อนอยู่ในน้ำจะพิ้วกว่านี้เยอะ ด้วยความที่มันเหมือนแมลงอะไรแบบนี้ปลาช่อนกัดไม่ยากนะเพื่อนถ้ามันเจอลองดูคลิปนี้ไปดูกันสั้นๆเหยื่อแมงงองแงงนะครับแมงงองแงงจาก Bearking รูปทรงดีนะผมชอบเหยื่อแบบแนวๆแบบนี้มากเลยนะเพื่อน โคตรชอบเลยชอบแบบไอ้แมลงสัตว์ประหลาดปีศาจทั้งหลายแหล่เนี่ย ไอ้ตะกั่ว Texas rig นี่ใช้ทังสเตนนั้นเพื่อน3 กรัม เรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อน โดนเพื่อนโดน
ได้ปลาอะไร
ได้ครับ ปลาช่อนครับ
โอ้ยก็ดึงอ้าปากกว้าง
รูนะครับรูล่องอาถรรพ์นะครับ เดี๋ยวยกขึ้นมาเลยฟาบให้เนี่ยครับ yes สำเร็จนะฮะ นี่เป็น 2O นะ TSF 2O ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับลาไปด้วยอุปกรณ์นะครับชุดใหม่นะครับนี่คัน Player นะครับเวท6-18นะครับกับรอก Bearking นะครับ Zeuss2 นะครับก็ติดตามด้วยนะว่าเจ้ารอกตัวนี้นะครับจะเจอเมื่อไหร่นะแล้วก็จะได้ผลงานเป็นปลาอะไร เดี๋ยวไปหาหมายตกก่อนนะครับ สินค้าต่างๆนะครับที่ผม รีวิวมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่ผมอยากแนะนำจิ้มในตะกร้าได้เลยนะครับเป็นการช่วยส่งเสริมสนับสนุนช่องผมด้วย ฝาก ช้อปปิ้งกันให้สนุกสนานนะแล้วก็ อยากให้เมื่อได้ใช้อุปกรณ์ดีๆในราคาที่ไม่แพงนะผมคัดสรรเลือกสรรมาให้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากดูสินค้าในตะกร้าเผื่อเจอของที่ชอบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you later เจอกัน วัยรุ่นวู้